กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาขยายต้นหมากทุเรียนพี่น้อง ปลูกอยู่ในถุงนี่ ยอดมันหักพี่น้อง เพราะยอดมันหักมันก็บ่แตกกิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ารากมันสิเน่าแล้วพี่น้อง พอมันสิเน่าแล้วก็เลยสิมาขยาย ขยายใส่ถุงใหม่พี่น้อง แล้วก็สิตัด ตัดออก เพราะว่ามื้อเดือนที่แล้วนะพี่น้อง สังเกตต้นหมากทุเรียนที่ว่าไปขุดรากมัน พอขุดรากทำลายรากมัน มันก็แตกขึ้นมาใหม่ มื้อนี้ก็เลยสิมาทำลายรากหมากทุเรียนอยู่ในถุงนี่พี่น้อง ว่าการที่เฮาทำลายวิธีการแนวนี้มันสิรอด หรือว่ามันสิใหญ่พี่น้อง การทดลองเฮ็ดเกษตรนี่บ่มีการทดลอง เฮาก็บ่มีสิ่งที่นำมาเรียนรู้เนาะพี่น้อง ก็เลยนำเอาต้นหมากทุเรียนต้นนี้มาศึกษาเรียนรู้ไปว่า มันสิรากเดินต่อหรือว่ารากมันสิเน่า เพราะว่าสังเกตเบิ่งพี่น้อง ต้นมัน มันบ่แตกนะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในถุงนี่มันขดมันงอ มันสารพัดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทุเรียนเก่าเนาะ ทุเรียนเก่าแล้วก็บ่ได้ดูแล ก็เลยสิมาตัดรากมัน แล้วก็เปลี่ยนถุงพี่น้อง เปลี่ยนถุงก็สิเริ่มแคะแคะ แล้วก็สิเอาน้ำล้างพี่น้อง ตอนนี้กำลังแคะออกมาพี่น้อง รากมันเริ่มเน่าแล้วพี่น้อง เริ่มเน่าก็เลยว่าสิแคะออกมา รากมันขดมันงอจั่งซี้ ถ้าเราไปปลูกลงดินมันก็บ่ไปต่อพี่น้อง รากมันบ่เดินมันก็บ่ใหญ่ นี่แน่ รากฝอยมันได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ นี่ มันบ่ได้ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะพี่น้อง ก็สิตัดกิ่งมันพี่น้อง เอากรรไกรก่อนเด้อพี่น้อง เอากรรไกรมาตัด ตัดออกระหว่างไอ้ที่มันย้อยๆ ห้อยๆ นี่ก็สิตัดออกให้เบิดพี่น้อง รากแก้วมันนี่ ตัดเลยพี่น้อง ตัดตรงนี้ล่ะ ใช้กรรไกรตัด มันงอ ตัดจนบ่มีหยังเหลือน่ะพี่น้อง ตัดออกให้เบิดเลย เฮาจั่งสิเข้าไปในถุง เปลี่ยนถุงใหม่ได้ เพราะว่ารากมันขดอยู่ ถ้ามันรอดมันก็สิแตกกิ่งแขนงรากแก้วใหม่ ถ้ามันบ่รอดก็คือปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติของมัน ตามกาลเวลามันพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ได้มาลงมือศึกษาเฮ็ดไป ก็เลยบ่ฮู้ว่าหมากทุเรียนต้นนี้มันสิมีโอกาสใหญ่บ่นะพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็ 50-50 เพราะว่าเฮ็ดไว้ต้นหนึ่งพี่น้อง มันใหญ่นะพี่น้อง มันกำลังแตกยอดอยู่ข้างๆ โอ่งพู้นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วพี่น้อง
หลายเติบอยู่
ตัดออกหลายเติบอยู่พี่น้องนี่ คดๆ งอๆ แนวนี้ไปกินอาหารบ่ได้ นี่เหลืออยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวสิเอาอันนี้ก่อนพี่น้อง ถุงนี่
อีก 20 นาทีเที่ยง
ถุงนี่ก็สิโกยดินเก่ามันนี่เด้อพี่น้อง ใส่เข้าไปในถุง เดี๋ยวจะไปเอาเม็ดมันมาฝังไว้ เผื่อว่ามันบ่รอดพี่น้อง มันบ่รอดก็สิได้เอาเม็ดนี่ล่ะ นี่เม็ดมัน เม็ดสองเม็ด กินไปมื้อวันก่อนน่ะพี่น้อง สิเอาเม็ดมันฝังไว้ในอันการเปลี่ยนถุงนี่พี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มันบ่รอด เม็ดมันก็สิได้เกิดขึ้นมาใหม่ เราก็จะบ่ได้เสียเวลานะพี่น้อง แต่ว่าตัดออกแต่งให้ดีๆ ก่อน แล้วก็สิเอาไปล้างน้ำพี่น้อง หม่องนี้ก็สิตัดให้มันขาดไปเลย เพราะว่ามันงออยู่ มันงออยู่ในส่วนนี้พี่น้อง แน่ เห็นบ่ ตัดขาดออกมา มันสิมีอันนี้พี่น้อง มีเป็นแมงเข้าไปเจาะอยู่ในลำต้นมันแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปล้างน้ำพี่น้อง ไปล้างน้ำให้มันสะอาดก่อน จุ่มล้างน้ำก่อนพี่น้อง เพราะว่าอันรอบก่อนน่ะ ที่ว่าล้างรากหมากทุเรียน ปรากฏว่าหมากทุเรียนมันงามนะพี่น้อง ตัวนี้มันก็ 50-50 มันอาจจะใหญ่หรือว่าบ่ใหญ่ แต่ว่าก็เลยลองเสี่ยงเบิ่งว่าให้มันล้างแล้วสิเป็นจั่งใด นี่ล้างแล้วก็สิมาใส่ถุงนะพี่น้อง ใส่ถุงดำ เปลี่ยนถุง พี่น้อง นี่มันดำๆ จั่งซี้ ก็คือเชื้อราลงไป มันสิกินใจข้างในต้นหมากทุเรียนหั้นล่ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันสิรอดบ่ เพราะว่าตัดรากมันออกไป แล้วก็สิใส่ไตรโคเดอร์มา พอดีมีไตรโคเดอร์มามานำ สิใส่ลง โคเดอร์มา เฮ็ดไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เลยสิใส่ลงไปปลูกทุเรียนต้นนี้ ใส่ลงไปให้เบิดนี่พี่น้อง มันเป็นจั่งใด มันสิใหญ่หรือมันสิบ่ใหญ่ ค่อยมาลุ้นกันพี่น้อง ใส่ไตรโคเดอร์มาลงไป เบิ่ง ไตรโคเดอร์มา ใส่ไตรโคเดอร์มาลงไปในถุงแล้ว ก็สิใส่อันดินเก่ามันนี่พี่น้อง ดินเก่ามัน แล้วก็คุณแม่ลูกสี่ก็สิปลูกเม็ดมันเด้อพี่น้อง ถ้าว่ามันบ่ใหญ่ก็สิได้เพาะเม็ดไปในโตนะพี่น้อง ตัวใดสิเกิดก่อนก็ค่อยมาลุ้นกัน เอาดินเก่าลงไปก่อน ดินเก่าก็มีแกลบ ตัด ตัด หลายโพดก็สิตัด ยังส่ำนี่ ค่อยๆ ลุ้นไป รอดบ่พี่น้องวะ ค่อยลุ้นไปเนาะพี่น้อง เอาดินเก่าใส่ลงไปพี่น้อง แล้วก็สิปลูกมิดมันไว้ข้างๆ สองต้น เมื่อมันใหญ่ เฮาก็สิได้เอาไปปลูกเทื่อเดียวเลย เสริมรากไปในโต ตัวนี้บ่ใหญ่ก็แล้วไป พอ เอาบัวรดใส่น้ำก่อนบัดนี้ น้ำยกมาไว้หม่องนี้พี่น้อง ยกมาไว้หม่องนี้แล้วก็สิหดเชื้อไตรโคเดอร์มา ซึ่งตรงนี้มันมีสองต้น มันมีอีกต้นหนึ่ง ปีที่แล้วก็ตัดรากมันแล้วก็มันใหญ่พี่น้องนี่ ต้นนี้ มันใหญ่แตกกิ่งแล้วพี่น้อง แตกกิ่งแตกใบละ ก็เลยว่าให้มันอยู่ติดกันนี่พี่น้อง บัดนี้ก็จะหดน้ำไตรโคเดอร์มาลงไปพี่น้อง หดน้ำไตรโคเดอร์มาลงไปว่ามันสิรอดบ่พี่น้อง นี่เด้อ หดน้ำลงไป ไตรโคเดอร์มาหดลงไป รอดบ่เนาะ เดี๋ยวก็หดต้นนี้นำ บ่หดหลาย ฮากสิเน่าอีก เอาจักหน่อยๆ พอ พอให้ดินมันเก็บความชื้นนะพี่น้อง พอให้ดินมันเก็บความชื้นได้ เฮาก็หดน้ำลงไป มันจะรอดบ่รอดก็เฮาจะค่อยๆ มาลุ้นเอา เพราะเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ปรากฏว่ามันรอดก็เป็นไปได้ ถ้ามันรอดอยู่นี่ก็มันพอดีละได้สองต้น เพราะว่าปลูกมิดมันลงไปในแน่ ปลูกมิดมันลงไปในนำนี่นำแน่นะพี่น้อง ให้รากมันลอยอยู่จั่งซี้ล่ะ ถ้ามันรอดมันก็คือมันรอด มันบ่รอดก็คือว่าได้เม็ดที่เราปลูกลงไปอะ ก็จะบ่มีปัญหาดอก ดีกว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดหยังมันนั่นนะพี่น้อง เพราะเราบ่ฮู้คือกันพี่น้อง ตั้งไว้นี่ก่อนพี่น้อง ให้มันเปิดๆ แหน่จักหน่อย บัดนี้ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก